สวัสดีค่ะ พบกับนานาสัตว์โลกอีกแล้วนะคะ วันนี้นานาสัตว์โลกจะพามาดูอูฐค่ะ อูฐนี่อยู่ในสวนสัตว์เปิดนะคะ เพราะเราจะขึ้นรถชมสวนสัตว์ได้ทั้งสวนสัตว์เลย แล้วอูฐก็จะมาทักทายเราอย่างเป็นกันเอง แล้วก็ เหมือนกับเป็นมิตรเลยนะคะ อูฐ เป็นสัตว์ที่ได้รับฉายาว่าเรือทะเลทราย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หัวมีขนาดเล็ก คอยาว และยาวโค้งเหมือนคอห่านนะคะ ร่างสูง มีผมสีน้ำตาล สามารถทนความหิวกระหายได้อย่างเป็นอย่างดี อูฐสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลา2 สัปดาห์เลย โดยไม่มีน้ำ และสามารถอยู่รอดได้นานถึง1 เดือน โดยไม่ต้องกินอาหารเลย ไขมันจะถูกเก็บไว้ในโหนก ซึ่งสามารถย่อยสลายเป็นอาหารนะคะ ที่ร่างกายต้องการได้ เมื่อไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับการต้องอยู่รอดของอูฐนะจ๊ะ นอกนี้ยังมีฟองอากาศขนาดเล็ก จำนวนมากเป็นรูปขวดในท้องอูฐเพื่อกักเก็บน้ำ อูฐสามารถใช้ในการขี่แบกลากเกวียนไถนาได้ด้วยนะจ๊ะ พวกมันเป็นคู่หูที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้คนในทะเลทรายและพื้นที่โกบีตลอดจนการสำรวจทางธรณีวิทยาและคนงานทางโบราณคดี อูฐหนอกเดียวส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ในซูดาน โซมาเลีย อินเดีย และประเทศอื่นๆ เกือบครึ่งหนึ่งของอูฐแบกเตรีย กระจายอยู่ในออสเตรเลีย และจีน ส่วนใหญ่กระจายอยู่ในชินเจียงกานซู และมองโกเลียนะจ๊ะ นี่คือประวัติการเป็นมาของอูฐเนาะนะคะ เรารู้จักกับอูฐกันแล้วนะคะ แล้วต่อไป ไปรู้จักกับสัตว์ชนิดอื่นๆกันด้วยเนาะนะคะ อูฐเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่อดทนมากๆเลยนะคะ เขาสามารถทนหิวน้ำทนแบบว่าไม่ต้องกินอาหารได้อยู่เป็นเวลา2 เดือนเลยเนาะนะคะ อูฐนี่เป็นสัตว์ที่แบบอดทนจริงๆเลยนะคะ
ทีนี้เราก็มาดูนกกระจอกเทศกันต่อเลยนะคะ นกกระจอกเทศตัวผู้มีขนาดโตกว่าตัวเมีย ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัยขนตามลำตัวจะเปลี่ยนไปเป็นสีดำ ส่วนขนปีกและขนหางจะเป็นสีขาวสวยงามมาก สำหรับตัวเมียจะมีขนตามตัวสีน้ำตาลเทาอ่อนนะจ๊ะ ปากมีลักษณะแบนและกว้างมาก ดวงตากลม โต หัวเล็ก ศีรษะล้านด้วย มีขนอ่อนบางสีเทา น้ำตาลอ่อนคล้ายสีครีมหรือผลมะอือ คอยาวและมีขนอ่อนเช่นเดียวกับหัว ปีกเล็กไม่สมตัว ขนที่ยาวมากพอสมควร แต่ก็ไม่ใช่ขนสำหรับการบินนะจ๊ะ นกกระจอกเทศบินไม่ได้ ซึ่งขนปีกมีไว้เพื่อความสวยงาม ต่อมาเราก็มารู้จักกับตัวออริกซ์เขาดาบกันเลยนะคะ ออริกซ์เขาดาบเป็นสัตว์ ป่าที่มีถิ่นกำอาศัยอยู่ในแถบแอฟริกาตะวันออกและใต้ อาศัยอยู่ในทะเลทราย รวมทั้งพบได้ในทุ่งหญ้าสวรรณาและพื้นที่ป่าอีกด้วยนะคะ สามารถอยู่ได้เป็นเวลานานโดยไม่มีน้ำนะคะ เขาไม่กินน้ำเขาก็อยู่ได้นานนะคะ เนื่องจากมีระบบการเดินเลือดพิเศษที่ช่วยในการอาศัยอยู่ในที่ร้อนจัดและมีน้ำน้อย โดยความสามารถในการทำให้เลือดที่ไหลไปที่สมองเย็นลงได้ และ ความสามารถในการเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายเพื่อป้องกันการเสียเหงื่อด้วยนะคะ ทั้งนี้ออริกซ์มีขนอ่อนและ หน้าดำมีเขายาวเป็นเกลียว ทั้งเพศผู้และเพศเมีย มีความยาว 70-85 เซนติเมตรเลยนะคะ โดยตัวเมียนั้นจะมีเขาที่ยาวกว่าและผอมกว่าตัวผู้ ซึ่งเขานั้นใช้เป็นอาวุธ ที่อันตรายมากๆ ขนาดตัวมีความสูง 1 เมตร ขึ้นไปโดยวัดจากไหล่นะคะ ยาว มากๆเลย รวมหางยาวแล้ว 74.90 เซนติเมตรเลย และหนัก 100-300 กิโลกรัมเลยนะคะ ตัวหนักมากๆเลย สามารถวิ่งได้เร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับพฤติกรรมของตัวผู้จะไม่สร้างอาณาเขตของตัวเองนะคะ แต่จะอาศัยอยู่ในกลุ่มกับตัวเมียและลูกๆ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกับนานาสัตว์โลกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้านานาสัตว์โลกจะมีอะไรมาให้ดูนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีนะคะ